เปิดดวงการเงินการทอง ลัคนาราศีมิถุนแบบเจาะลึกในเดือนสิงหาคมนี้ จะรวยวันไหนได้จากอะไร คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านเลยนะครับ อี พี นี้อาจารย์เกตเทวาจะมาเจาะลึกเรื่องการเงินเลย จะมาบอกเลยนะครับว่าวันไหนจะได้เงินและได้จากอะไรแบบละเอียดเลยนะครับตรงนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะดาวการเงินของชาวมิถุนคือดาวจันทร์ครับ ดาวจันทร์เนี่ยจะโคจรสองวันครึ่งเปลี่ยนราศีแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเดินไวมาก แต่อาจารย์เกตเทวาก็เห็นว่าควรจะทำคลิปนี้ให้ จึงสรุปมาให้แล้วว่าช่วงเวลาไหนที่ดาวจันทร์โดดเด่นหรือดาวการเงินโดดเด่นเรามีเกณฑ์จะได้เงินนั่นเองนะครับดังนั้นเมื่อพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ นี่ครับพระจันทร์เด่นก็คืออะไรดาวจันทร์ทับตัวเราครับ ชาวมิถุนครับ เงินหล่นทับเงินทับตัว ตั้งแต่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา อยู่ยาวไปถึงวันที่สามสิงหาคม ตีห้าครึ่งครับ อ่าเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่ดีนะครับ ดาวการเงินตนุก็คือตัวเราครับ ได้จากตัวเราน้ำพักน้ำแรงความรู้ความสามารถ และแน่นอนดาวประจำตัวเราเป็นดาวพุธแสดงว่าต้องได้มาจากการพูดการขายเจรจาติดต่อสื่อสารไลฟ์สดอ้าวทำไปเลยนะครับทำให้เยอะช่วงนี้หาเงินเก่งคล่องตัวในการหาเงินหยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทองอ่าเห็นไหมถึงวันที่สามสิงหานะช่วงนี้ลุยนะครับตรงนี้ อ่าและที่สำคัญครับอาจารย์มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน คนครับใครมีสินค้าดีจะเพิ่มยอดขายเพิ่มกำไรมาลงโฆษณาตรงนี้ได้เลยครับสนใจก็แอดไลน์มาราคามิตรภาพยอดขายพุ่งกระฉูดอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ ต่อมาครับ ดาวจันทร์ ก็ยังดีต่อเนื่องครับวันที่สามสิงหาตีห้าสามสิบเอ็ดนาทีถึงวันที่ห้าสิงหาบ่ายโมงสี่สิบสองนาทีนะครับดาวการเงินเป็นเกษตราธิบดีนะครับในภพกระดุมพระกระดุมพระก็แปลว่าเงินนั่นแหละแสดงว่าช่วงนี้เงินมาง่ายได้เยอะรีบลุยลงทุนใครเป็นนักลงทุนลงทุนได้เลยใครชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงโชคได้ไหลมาเทมานะครับตรงนี้ service บริการยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีอ่ายิ่งได้เงินเยอะเพราะดาวจันทร์เป็นดาวแห่งการ service เพราะนั้นเราจะได้เงินจากการ service เป็นหลักนะครับอันนี้ต้องเข้าใจถ้าหน้าบูดหน้าเบี้ยวก็อดเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปแต่แน่นอนภาพรวมนี่คือดาวจรนะครับแต่ขึ้นอยู่กับดาวเกิดเดิมด้วยเนี่ยถึงได้บอกว่าดาวจันทร์ตอนเกิดด้วยไงถ้ามากน้อยนะครับเช่น ถ้าตอนเกิดเป็นราชาโชค เป็นอุดเป็นเกษตราธิบดีอะไรอย่างเงี้ยเป็นลาภะอย่างเงี้ยจะได้เยอะแต่ถ้าตกอริมรณะวินาศก็มีเกณฑ์จะได้น้อยนะครับแต่ถ้าอยากรู้จริงๆจังๆแหละว่ามันเป็นแบบไหนเนี่ยในพื้นดวงเกิด แอดไลน์ แอทไซเกตเทวาหกห้า เดี๋ยวดูแบบละเอียดให้เลยนะครับตรงนี้ ต่อมาครับ ก็จะเป็นช่วงนี้ครับ พระจันทร์เนี่ยจะมาเด่นอีกรอบหนึ่งเลยนะวันที่แปดเดือนแปดครับเที่ยงคืนพอดีเลย ถึงวันที่สิบเดือนแปดครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะดาวจันทร์มีตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาก็คือมีเงินมีทองดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองครับ มาราชาโชคก็ผู้ชายให้โชค ทำน้อยได้มากดีลกับผู้ชายจะได้ผลประโยชน์เยอะนะครับถ้ามองเป็นการเสี่ยงโชคก็เลขบ้านเลขรถออกเพราะมีดาวโชคไปอยู่ในเรือนบ้านรถที่ดินอ่านะครับตรงนี้ นะหรือครอบครัวพาครอบครัวพารวยกินดีอยู่ดีมีสุขครับอ่าต้องพูดอย่างนี้เลยนะจะได้เห็นภาพหรือไปทำอะไรเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ครับบ้านรถที่ดินโดดเด่นคุยกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวเยอะๆนะครับก็จะได้ก็จะปังอ่าก็จะดีนั่นเองแต่ที่แน่ๆดาวการเงินได้ราชาโชคอ่ะเออเพราะนั้นยิ่ง service บริการยิ่งมีโชคยิ่งได้เงินเยอะอ่าหรือไปหยิบทำหรือหาเงินเนี่ยไม่ต้องไปไกลบ้านมากทำตัวแถวบ้านเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ตังค์แล้วอ่าแล้วก็แปลอย่างนี้ได้เหมือนกันนะแปดถึงสิบสิงหาครับ อ่าแล้วก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับ สิบสิงหา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบสองสิงหาวันแม่พอดีครับสี่ทุ่มสี่สิบเอ็ดครับ ดาวจันทร์ไปอยู่ในภพปุตตะครับปุตตะได้ตำแหน่งจุลจักรครับ อ่าจุลจักรก็โลดโผนหน่อย fighting ต่อสู้เนี่ยก็มีเกณฑ์จะได้นะครับลงทุนอ่าได้เสี่ยงโชคได้ลูกบริวารพารวยปุตตะไงแปลว่าบริวารซื้อคนอายุน้อยกว่าหรือลูกบอกเลขไปซื้อแล้วถูกหรือมีโครงการใหม่ๆเข้ามาทำให้เราได้เงินอ่าปุตตะแปลว่าโปรเจกต์เนี่ยเงินก็ไปอยู่โปรเจกต์หรือทำอะไรเป็น job ๆเคสๆลายๆคนๆชิ้นๆอันๆก็ได้ตังค์แล้วเห็นไหมก็คือสิบถึงสิบสองนะครับ และหลังจากนี้ก็เว้นช่วงไปก่อนนะเพราะดาวจันทร์ตกอริก็จะไม่ค่อยได้เงินได้ยากเอาช่วงดีๆเลยนะครับสิบห้าครับสิงหาคมแปดโมง แปดนาฬิกาหกนาทีถึงสิบเจ็ดสิงหาคมเห็นไหมอยู่ราศีละสองวันครึ่งอ่ะประมาณเนี้ยนะครับถึงสิบห้านาฬิกาหกนาทีของวันที่สิบเจ็ดสิงหา อันนี้ครับพระจันทร์อยู่ในเรือนปัตตานิเล็งกับตัวเราครับได้เงินจากคู่จากหุ้นส่วนได้รับผลดีจากธุรกิจ ตัวแทนนายหน้าแฟนสายเปย์ลูกค้าอุดหนุนเยอะเห็นไหมนี่ก็ถือว่าเด่นเนี่ยเงินมันอยู่ตรงหน้าเราแหละเออคว้าได้ก็คว้าเอานะครับรีบทำรีบคุยติดต่อพบปะผู้คนเยอะๆก็ยิ่งดีนะครับลุยได้เลยนะอันนี้ก็ฝากไว้นะนี่คือโดดเด่นนะสิบห้าถึงสิบเจ็ด แล้วก็จะเว้นไปสักพักหนึ่งเลยนะครับมาดีอีกทีหนึ่งนู่นเลยครับยี่สิบเอ็ดไปแล้วครับสิงหาคม สี่ทุ่มห้าสิบแปดนาทีถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมตีหนึ่งยี่สิบเจ็ดนาทีครับ นี่ครับดาวการงาน ดาวจันทร์ไปอยู่ในเรือนกัมมะครับได้ตำแหน่งเลยนะเทวีโชคครับแสดงว่าจะมีนารีอุปถัมภ์ดิวเจรจาติดต่อกับผู้หญิงไว้ก่อนมีเกณฑ์ได้ดีแค่ทำสินค้าเกี่ยวกับผู้หญิงขายดีเทน้ำเทท่าเลยสองวันนี้โปรโมทเยอะๆ present เยอะๆอัดโฆษณาเยอะๆอ่าได้แน่แบบนี้เลยนะ ได้จากการทำงานทำธุรกิจลงทุน งานบริการยิ่งได้เยอะทำมากได้มากได้เงินมากนั่นเองเพราะเงินอยู่กับงานไงเงินงานบันดาลสุขเงินมากก็เลยก็ลุยให้ช่วงนี้ทำเยอะๆเป็นช่วงที่ขยันถูกที่ถูกเวลาถูกดาวก็จะได้ตังค์เยอะนั่นเองนะครับ ลุยเลยนะยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ต่อมาครับ ยี่สิบสี่สิงหาคมตีหนึ่งยี่สิบแปดถึงยี่สิบหกสิงหาคมตีสี่สี่นาทีครับโอ้อันนี้ก็โดดเด่นครับดาวการเงินอยู่ในภพลาภะก็ได้เงินจากลาภผลเสี่ยงโชคลงทุนอ่ะจังหวะนี้ลงทุนเลยสองวันนี้นะ อ่ายี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกอืม มาง่ายได้เยอะแหมแถมได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยนะ มหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงช่างโลดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจมียศก็เหมือนมีเงินนั่นแหละนะถ้าทำมาหากินก็โลดโผนฝ่าฟันต่อสู้ขยันทรหดอดทนเพราะอยู่บ้านดาวอังคารยังไงต้องขยันเลยบอกให้สวมหัวใจสิงห์ไงแล้วเราจะได้เยอะครับ และได้ปทุมเกณฑ์อีกจันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่ลักทรงศักดิ์แช่มช้อยจะเจริญยิ่งยศนาเอาพูดเลยดาวได้ทั้งปทุมเกณฑ์ได้ทั้งมหาจักรได้สองตำแหน่งแปลว่าช่วงนี้จะมีรายได้หลายทางยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวลาภผลมาทวีคูณมีณเมตตามหานิยมสูงอุดหนุนกันเพียบ เห็นไหมครับเพราะนั้นดอกจันตัวโตๆยี่สิบสี่สิงหาถึงยี่สิบหกสิงหานะครับ หลังจากนั้นก็จะเงียบไปพักหนึ่งนะครับแล้วมาอีกทีหนึ่งก็พระจันทร์ทับตัวเราอีกแล้วเหมือนช่วงต้นเดือนที่ฟังอยู่เนี่ย ยี่สิบแปดสิงหา เจ็ดโมงสี่สิบห้าถึงสามสิบสิงหาบ่ายโมงสิบสามนาที เงินทับตัวก็ได้จากตัวเราเราก็ทำเองลงมือเองตัดสินใจเองลุยเองหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง นะครับเสร็จแล้วครับช่วงสุดท้ายของสิงหาคมเนาะสามสิบสิงหาบ่ายโมงสี่สิบห้าถึงหนึ่งกันยาเลยนะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีดาวการเงินเป็นเกษตราธิบดีอ้าวแล้วมาง่ายได้เยอะ service บริการ มีโชคลาภเลขเกี่ยวกับตัวเรา นะ เอออันนี้พูดได้เลยเหมือนกันนะครับว่าในช่วงสามสิบสิงหาเนี่ยคือดาวอังคารดาวโชคลาภเนี่ยจะมาทับตัวตั้งแต่ยี่สิบหกสิงหาแล้วเห็นไหมแล้วพอวันที่สามสิบดาวการเงินเราเด่นอีกโอ้โหเสี่ยงโชคเลยนะช่วงเนี้ยชาวมิถุนจะมีโชคมีลาภมีเงินมีทองไหลมาเทมายิ้มแย้มแจ่มใสบริการดีได้ทิปเยอะ นะหรือทำอะไรแฟนเปย์โอ้ทำอะไรได้ตังค์หมดเลยอะ โดดเด่นครับยินดีด้วยนะเพราะฉะนั้นปลายเดือนต้นเดือนกรกฎากันยายนชาวมิถุนได้เฮดังๆได้ตังค์ได้รวยรวยมากรวยน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงเกิดอยากรู้แอดไลน์จองคิวกับอาจารย์เกตเทวากับผมนี่แหละยินดีเลยมาดูแบบเจาะลึกให้ละเอียดกันได้เลยนะครับ อ่าและแน่นอนครับใครฟังตรงนี้อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันเยอะๆได้เลยใน TikTok มีปักตะกร้าไว้ไปอุดหนุนกันได้ยินดีนะครับหรือจะกด Super Thanks เริ่มตั้งแต่สามสิบบาทถึง หนึ่งพัน บาทได้หมดเลยนะครับหรือท่านใดอยากดูดวงแล้วครับแหมฟังแล้วถูกใจอยากจะดูเจาะลึกว่าของเราจะเป็นอย่างไร ก็ฟังให้จบตามนี้มีบอกครบและก็ต้องบอกนะครับที่อาจารย์ทายไปนะครับเป็นแค่ดาวจรนะครับก็คือในวงกลมสีแดงเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากให้แม่นยำชัดเจนละเอียดละเอียดนะครับก็ต้องดูดาวในวงกลมสีน้ำเงินนั่นคือดาวตอนเกิดของเราครับอาจารย์เกตเทวาจะดูดาวตอนเกิดสิบดวงดาวจรอีกสิบดวงอีกสิบสองทักษานะครับและอีก
เลยครับ
แปด ช่องวันเกิดนะครับมูลเดชศรีกาลกินีครับแล้วก็เลิกเกิดอีกครับมีทลิโทเลิกพัฒโนเลิกเทสาตีเลิกราชาเลิกเนี่ยอีกเก้าเลิกครับเอามาคูณรวมกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ในชีวิตเรามากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบนะครับหรือว่าเกือบแสนเลยก็ว่าได้แต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่แค่หลักร้อยครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยครับอาจารย์ full time แล้วนะครับบางคนได้ดูภายในครึ่งชั่วโมงหลังจองมาหรือช้าสุดก็ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเพราะนั้นจองมาได้เลยนะครับตรงนี้และอาจารย์มีเคสรีวิวสั้นๆสองเคสครับเคสแรกครับดูดวงอาจารย์เกตเทวาและประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตเราเป็นอยู่แบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำดีๆอีกเยอะเลยซึ่งถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบครับอาจารย์ไม่รีบอยู่แล้วครับเพราะอาจารย์ full time ครับเต็มที่เลยประทับใจแบบสุดๆเลยค่ะอ่านี่นะครับเคสแรกท่านที่สองครับ ได้เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกแฟนโอนเงินมาให้ก้อนใหญ่เลยครับก็คือนอกจากจะดูดวงแล้วนะครับอาจารย์ยังจะดูเลขมงคลสีมงคลรหัสลับรหัสรวยครับเพราะถ้าเป็นอาจารย์ท่านอื่นมีคิดแยกคิดเพิ่มเติมครับอาจารย์อยู่รวมในเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูได้แค่หลักร้อยแต่หาเงินเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเรียกว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอย่าช้าครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าแล้วจองมาได้เลยนะครับตรงนี้ อ่าแล้วท่านใดนะครับที่มี product มีสินค้ามีผลิตภัณฑ์อยากให้ขายดีเฮงปังรวยมากขึ้นอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือเรียกว่ามูเกตติ้งครับจะไปดูดวงนอกสถานที่ให้กับลูกค้าที่ซื้อสินค้าของท่านหรือออกอีเวนต์ก่อนก็ได้อย่างในรูปนี้อาจารย์ไปออกบูธงานอีเวนต์ Isuzu Mu X Day มาครับก็ไปบรรยายเรื่องดวงก่อนนะครับแล้วใครที่สั่งรถจองรถนะครับก็จะได้ดูดวงเจาะลึกอาจารย์เกตเทวาโอ้โหวันนั้นมีคนมาจองรถเยอะแยะมากมายนะครับเรียกว่ายอดขายถล่มทลายเลยอ่าเพราะนั้นท่านใดที่มีสินค้าผลิตภัณฑ์อยากเฮงปังร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวารับทำการตลาดสายมูหรือจะให้เขียนบทความเรื่องดวงและไปลงในเพจของท่านได้หมดหรือจะมาโฆษณาสินค้ากับอาจารย์เกตเทวาในช่องอาจารย์เกตเทวาได้หมดเลยครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามาได้เลยนะครับ และช่วงนี้อาจารย์เปิดรับเจ้าภาพฝากดวงแผ่นทอง วี ไอ พี พิธีบูชาเทพพระศิวลีครับ อาจารย์จะนำรูปดวงของท่านไปใส่ในดวงมหายันโภคทรัพย์ในนี้เลยนะครับ เพราะช่วงนี้ครับมีดาวอาทิตย์ครองตำแหน่งราชาโชค เทพพระศิวลีก็เป็นเทพแห่งโชคลาภตรงกันอย่างยิ่งครับ นอกจากนั้นยังมีดาวพุธดาวอังคารได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและดาวศุกร์ได้ตำแหน่งจุลจักรครับ เรียกว่าช่วงนี้มีดาวดีๆหลายดวงนะครับ ถ้าใครทำบุญช่วงนี้ก็จะเห็นผลได้ไว หนุนดวงสำเร็จร่ำรวยได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ และอาจารย์ก็จะฝากดวงนะครับ ไปขอพรพระบารมี พ่อพระศิวลีให้ประทานพรเป็นลูกรักได้ทรัพย์สมบัติบันดาลโชคถูกรางวัลที่หนึ่ง การงานก้าวหน้าหมดหนี้หมดสินขจัดปัดเป่าอุปสรรคค้าขายปังยอดขายสนันแก้ปีชงมีวาสนาเงินทองไหลมาเทมามีกินมีใช้ตลอดไปได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยและมีอำนาจครับ ขั้นตอนการฝากดวงแผ่นทอง วี ไอ พี พระศิวลีง่ายมากครับแค่แอดไลน์ ไอ ดี แอดไซน์เกตเทวาหกห้าหรือถ้าใครมีอยู่แล้วก็ทักมาได้เลยครับว่าฝากดวงพระศิวลีครับแล้วก็บอกวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดมาให้ครบเลยนะครับอาจารย์จะไปผูกดวงใส่ในดวงมหายันโภคทรัพย์และไปทำบุญกับพ่อพระศิวลีครับและโอนบูชาแผ่นดวงแผ่นทองเนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ และใครที่มาร่วมบุญกับอาจารย์เกตเทวานะครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญประสบความสำเร็จสมหวังการเงินการงานความรักสุขภาพตลอดปีตลอดไปเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ